งานไม่ผ่านนี่จะทำยังไง
ฮัลโหลวัสแบนนะ ผมพูดเลยนะ ผมก็อยากให้ทุกคนนะทำงานคล่องแคล่วนะนะให้ผ่านทุกคนนะ แต่ผมก็อยากให้งานผ่านไปเรียบร้อยด้วยดีนะ แต่ถ้างานไม่เรียบร้อยผมก็ไม่โอเคนะ
ตกลงผ่านไหม
คือว่า
ตกลงผ่านไหม
ถ้าคุณทำดีผมก็ให้ผ่าน แต่คุณยังทำไม่เรียบร้อยนะผมตามที่ผมมองนะคุณยังทำไม่เรียบร้อยครับ
ตอนนี้คิดว่าความเรียบร้อยอยู่กี่เปอร์เซ็นต์
เพราะว่า คำว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะผมบอกคุณไม่ได้หรอกเพราะว่าคุณความกว้างความยาวที่คุณรับผิดชอบน่ะ เท่าไหร่อย่างเงี้ยผม
เนี่ย
บอกคุณไม่ได้หรอก
ไม่มองตาผ่านๆเนี่ยว่าให้กี่เปอร์เซ็นต์ถนนแปดสิบล้านเนี่ย
ถ้าบอกว่าในหมู่บ้านของผมนะ ถ้าในหมู่บ้านของผมนะ
อ่า
จากหน้าหมู่บ้านมาถึงจุดนี้นะรัศมีหนึ่งกิโล
อ่า
ผมให้หนึ่งกิโลนะ ความเรียบร้อย ความการันตีความเรียบร้อยความอะไรสักอย่างนะ
อ่า
ผมให้สี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ ให้น้อยแท้
ผมพูดจริงๆ
แสดงว่าไม่ผ่านแล้วเนี่ย
ก็คุณทำยังไงถึงคุณผ่านได้อะ
อ่า ต้องทำยังไง
นั่นแหละ
อ่าบอกแนะนำหน่อย
แล้วทีนี้ ไอ้ผมพูดอย่างเงี้ยน่ะ มันอยู่ที่ว่าคุณอะเรื่องของคุณนั่นแหละ คือผมมีแค่สิแค่ถึงบอกว่า ชี้จุดไหนถึงว่าบกพร่องไงเห็นไหมมาดูก่อนมาดูก่อนเลยมาดูก่อนเลย มาดูกันครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่แก็บครับ มีแก็บมีความห่างครับหากมีความห่างตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ตรงนี้มันจะห่างกว่าเดิมครับ นี่คือทำให้ลูกหลานเราน่ะ ตกไปในช่องร่องน้ำได้ครับ ความไม่ปลอดภัยครับ นี่คือหนึ่งความไม่ปลอดภัยครับ
โอ้สุดยอดเลยค่ะท่าน อ่าอบตเอ็กขอบคุณมาก ๆเลยอบต
อันเนี้ยมันชิดมันไม่ชิดนะ
เออนู่
หน้าที่ก็ไม่ใช่เนาะอบตเอ็กเนาะ
เดี๋ยวๆคือ
อะไรเธอตึงเจน
ถ้าเก็บนี้ไม่ชิดนะ
นี่ช่วยกันชุมชนน่ารักมาก
ตรงนี้มันจะห่างขึ้น มันทำให้คนตกร่อง
ลูกผู้ใหญ่ลื่น
เออ
นั่นแหละที่ผม
อยู่อันนู้น
มาช่วยดันมาช่วยดัน เห็นแล้วขัดหูหูขัดตาใช่ไหมเอ็ก
อ๋ออยู่ อยู่อยู่อะสเดเห็นพวกนั้นมันเอาแฉลงงั้น
โอ้ยไม่ใช่เจ็บเดียวนะแค่ไม่ใช่อยู่
นี่มานี่แบบซาลโน่นตัวโน่น
ได้ประมาณกันเลยคือ
เออนู่อย่างเลยนะเคยเนี่ยเออแสดงว่าคัดมันแน่มานี่
ใช่ไหม
เออ
กับเท่านี้มันจะทำให้ตรงนี้มันห่าง ห่างตรงนี้นะ มันทำให้ขาลงได้นะเนี่ย
ใช่ใช่
ถ้าแก็บเนี้ยถ้าแก็บเนี้ยมันเป๊ะมันชิดกันเป็นสนิทอย่างนี้นะมันจะทำให้ตัวเนี้ย
โอเค
มันเป็นขาไม่ลงครับ
วิศวะมาเอง
ยังเดียนเหรอหวานยังเดียนเหรอ
เฮ้ย ไหวเหรอเอ็ก
นี่เขาเรียกว่าเก็บความห่าง
โอ้ย
มาเลยวางเบาเลย
เฮ้ย
นู่นนู่นเอาอย่านู่นนู่นนู่นเอา
นี่นี่ โอ้ยรถใหญ่มาเด้อระวังโอ๊ะโอ๊ะเข้ามา อุ้ยทำไมไฟมันเป็นอย่างนี้ใหญ่ดวงเดียว
ไปไอ้นี่ไอ้อะไร ไม่รู้ แต่ว่าเป็นในนี่แล้วมั้งเนี่ย
แตะดู แตะดูนี่เหล็กเหล็กเหล็กตรงเนี้ยมึงแตะดูหน่อยว่ามีไฟไหมข้างล่างมีข้างล่างเออมีไหมดูดไหม
ไม่มีทุกอย่างไม่มีหรอก
ก็โอเค เดี๋ยวผมงัดไปข้างใน
เพียงแค่จะให้ฉันไปจับปุ๊บเอองัดปุ๊บหนึ่งเล็บแตก
ปูนแข็งด้วย
เอง เราเคลมเขาดีกว่า
เออเชื่อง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 
ถ้าเคลมเขาเนี่ยมันจะให้เขามารับผิดชอบทุกอย่างนะ
ดึงออก
เชื่องเชื่อง
หัวหน้ามาเองวันนี้
ประมาณซิแบบมันไม่ได้หรอกนู่นมันต้องไล่
อืมได้
จนหมดนี่แหละ
เอาพี่พี่จับนี่ก่อนนะพี่มา
อ๋อ
มันต้องไล่จนหมดนู่นแหละ
จับนี่ก่อน
เดี๋ยวมาเอาหกเนาะ
นู่นไง
อย่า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 เสี่ยงเดี๋ยวเล็บแตก
อ๋ออ่ะไม่มีเล็บอย่างมากก็แค่ถอด
ทำตัวนี้ได้ แต่หน้าบ้านฉันยังห่างอยู่นะลูก
หน้าบ้านใคร
หน้าบ้านฉัน
เธอก็ไปทำสิหน้าบ้านเธออะ
งั้นคุณต้องงัดแต่นี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนให้หน้าบ้านฉันมีเก็บสนิทอ่า
ไม่รู้ เอาแค่ตรงนี้ให้มันลงก่อน
โอ้
มันไม่ถึงเอ็ก
นะไม่ถึงอ่ะ
อืม ดูด้วยระยะสายตามก็ไม่ถึงแล้ว
เหลือเยอะไหม
เอ้ยเตะเอาเอาไม่ไม่ไม่โอ้ยเจม
นาเต้นาเต้ อันนี้ อันนี้ขาดขาดอีกขาดอีกขาดอีกห้าเซนนะ
อืม
รู้หมดอ่ะ
เกือบแล้วเกือบแล้วใกล้แล้ว
เนี่ยมองแค่นี้ก็รู้น่ะขาดอีกห้าเซนแล้วพออะไรไหมห้าเซนพอ
เออ
เอาเอาไม่ไม่คนละข้างคนละข้าง
อะไรไหม เดี๋ยวเดี๋ยว
เตะเตะรุยรุยเออลาก
แบบจูดิเดี๋ยวขาดอีกห้าเซน
เออ ไม่ไม่
ไอ้ที่ขาดอีกห้าเซนรู้ไหมเพราะอะไร เพราะบ้านฉันอ่ะแก็บมันห่างอีกห้าเซนไง ต้องดันไปหาบ้านฉันนู่น
เฮ้ย ระวังมือนะ
เออ
ระวังมือ
นั่นแหละเอาเอาแล้วเออมันได้แค่นี้แหละ
เอากวงให้กวงกวงกวงเลือกกวงเลือก
ก็ดูมันวางไว้ว่ะ
เออเอาแค่นี้แหละได้แค่นี้แหละ
ไม่ให้รถมันชน
เออไว้งี้แหละ ไม่ถ้าตรงนู้นแหละรถมันชนตรงปังนี่เห็น
ยังไม่ถึง
เนี่ยทำไม่ดีก็ลำบากชาวบ้าน
อ่าเนี่ยนะอ่ะยกยกยก ยกยกนี่นี่ยกยกแล้วดันมา
รู้ได้ไหม
เห็นแล้วขวาง
เอออ่ะ
สไลด์มาติด
หูขวางตา
อ่า เอาพอ
ติด
แบบแบบ
ติดตั้งสไลด์
อบ
ตู
มาขึ้น
ตเอ็กบอกว่าเห็นแล้วขวางหูขวางตา
ตูในนี่ไง จะหานี่ จบจบเออเอาเอา
ผู้ใหญ่บิ๊กมาตรวจงานหน่อยผู้ใหญ่บิ๊ก
ได้
มองมอง
เอา
สไลด์มาขึ้นดิสไลด์มาติดอีกหนึ่ง
สุดแล้วนี่ไงนี่นี่โค้ง
พอแล้วพอแล้ว
เตะสไลด์
สุดแล้วนี่
พอแล้วพอแล้ว
มาขึ้น
ทางนู้นเข้าไหม
สไลด์มาขึ้น
ทางนี้ได้ ทางนู้นไม่ได้
สไลด์เตะสไลด์มาให้ขึ้น
เอออ่ะอันเต้
สไลด์มาขึ้นพอสไลด์
ต่อให้นี่
เออบาดไปไหนบาดไปไหนฮะ
มาขึ้นปุ๊บ ทีนี้จะยก
เออ
ไปจะมันจะลง
เออบาดไปหน่อยไปหน่อย
อีก
แถวนี้แหละแถวนี้แหละ พอดีแหละ ที่นี่เราก็ขยับอีกนิดนิดหน่อยหน่อยๆอันนี้แจ๋วเลย
ขยับไปหาบ้านครูเอ็ก
ขยับตั้งแต่บ้านนู้นเลยไปขยับมาเร็ว
ขยับไปหาบ้านครู อืม
เอา
ไปขยับบ้านนู้น
ทวนเดี๋ยวไปเอาแฉลงมาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแฉลงมาให้ อย่ามาเลยไปทวน
เออ ขยับแต่บ้าน
ได้ได้
คือผม
นู้นมันจะได้เป๊ะ
ลงวันนี้เป๊ะเลย
ที่ผมต้องการนะ คือผมต้องการความปลอดภัย
เออ เออใช่
ถูก ผมต้องการความปลอดภัยถูกไหม
ครับ
ถูกแล้ว
ถนนนี้ให้ผ่านไหม
พอแล้ว มันได้แค่นี้แหละ
หนึ่งความปลอดภัยสองความแข็งแรง
อ่า
รางรางไม่ผ่าน
คุณบอกว่าทำงานเนี่ยมันต้องการปีสองไอความรับผิดชอบต้องสองปี
สองปี
ครับ
อ่ะตกลงถนนแปดสิบล้านนี้ให้ผ่านไหม
เอ้ยสิบหกบาท เอ้ยสิบหกล้าน
อืม
ถนนในตำนาน
ถนนในตำนาน
นี่พูดจริงนะ พูดจริงนะต้องห้ากิโลนะ พูดจริงนะ
ห้ากิโลเลยเนาะ
ห้ากิโล
พูดจริงจะมาโกหกทำไมเนาะ
ก็ห้าห้าห้า
เร็ว
ให้ผ่านไหมท่าน ท่าน ท่านจะให้ผ่านไหมคะ
ตกลงเป็นกิโลกิโลละกี่ล้าน
สิบหกล้านไงสิบหกล้าน
กิโลละสิบหกล้าน
เออ
สิบหกล้าน มันเกือบเท่ากับคอนกรีตเลยนะ
คุ้มไหมคุ้มไหม
คุ้มไหมคุ้มไหม
ห้อง
หรือมันบานปะนัก
เอ๊ะทำไมได้อีกนิดเดียวนั่นน่ะจะได้
เพราะว่า อ๋อ
นู่น ไปงั้นเดี๋ยวไปทวนมา
ไปไอ้ทวนเลยนะ
เอ็กเอ็ก
ไอ้ทวนบอกว่า
เอ็กนะตั้งแต่บ้านบ้านยายเยาวมาทีละเล็กทีละเล็ก
เราไปไหนเรา
เฮ้ยมัน
ใช่
เอ้ยมึง
ก็จะลง
นี่เป๊ะ
ดันไปนู่น
แล้วนะนี่
เลย
เนี่ยฝีมืออบตเอ็กเนี่ย
ดันนู่นดันนู่น
ยัดงัดอันนี้เข้ามานี่อีกว่ะนี่
ไม่ได้มัน พรุ่งนี้ไปจ้างมาเลย
เอ้ยเอ๊ะเอ๊ะไม่ต้องทำแล้วเอ๊ะ
มันมันสุดแล้วมันสุดแล้ว
เอ๊ะไม่ต้องทำแล้วไม่ต้องทำแล้ว
อ่ามันจะเข้าอยู่มันจะเข้าอยู่
แมน
feedback ไม่ต้องทำแล้วไม่ต้องทำแล้ว
เอ้ยเอ็งเอ็งไม่ต้องยุ่งหรอกมันจะถือ
ไอ้ไอ้เฮีย feedback ได้เหรอ มึงคิดว่ากูไม่
เฉย
feedback มั่งเลยเหรอ ตั้งแต่ทำมาเนี่ย
ตอนนี้เขากำลังโชว์สาว
นี่รองเท้ากูไม่มีเนี่ยมึงซื้อรองเท้าให้กูไม่ได้ไหมเนี่ย
ตังค์ซื้อเหล้ามี ตังค์ซื้อรองเท้าไม่มี
เออ ตังค์ซื้อเหล้ามี ตังค์ซื้อรองเท้าไม่มี
เออเท้าเท้ามันไม่มีปากไว้ไว้กิน
เออ
นี่นี่เออมองว่าเอออันนี้บอกโอเคเอ้ยไม่
ไม่ต้องซื้อ
เนี่ย สงสารเอ็กมากเลยอบตเอ็กของเรา
อย่า
สู้ๆนะคะอบต
เขาจะเกลียดเอา
สู้ๆนะคะอบต
ๆอีกอีกงัดอีก
นี่แหละ คนที่ทำเพื่อชุมชน
น่าจะมีหินอยู่ข้างล่าง
เนี่ย คนที่ทำเพื่อชุมชนเงินเดือนก็ไม่มี
ใช่
ไม่ได้กินเงินหลวง
เออนั่นน่ะทำได้ได้น่ะ
อ๋อ
ใกล้ละใกล้ละ งัดมาตั้งแต่บ้านยายาว
สองคนนั้น อยู่อยู่อย่าเพิ่งมาสองคนนั้นนะ
นั่นแหละ เขาก็อยู่นู่นแหละให้โม้กันอยู่นู่นแหละเออยังยังเมื่อ
ให้
ไว้
คืนไม่มี
เมื่อคืนเขาหมั่นไส้สั่งปิดไฟ
คืนนี้ คืนนี้คืนนี้มีไฟ
เอาเปล่า
เมื่อคืนไม่มีไฟ
เออ
เอาเปล่า
ไหมวันนี้มีไฟ
แต่ไม่มีวงฮัลโหลนะ
เออ
ไม่มีคนหรอกไปนู่นหมดแล้ว
เออ
นี่ไม่มีวงฮัลโหลเลยไม่มี
เออ
คนไปเนี่ยไม่มีวงฮัลโหลไปนู่นหมดแล้ว
เอออ่านตอนนั้นให้อีก
มาได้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 
เอ็กเอาไหมเอ็กเมื่อกี้ไม่ได้คลิป เมื่อกี้ไม่ได้คลิป
เราจะไม่ขึ้นแล้ว
<laughs> เก่งจังวะ เอาจนแบบเหนื่อยไหมท่านอบต
ไป
สองคันสองคนนั้นอยู่นู่นแหละไม่ต้องมานี่หรอก
สุดยอด
เฮ้ยไปทำทำงานแล้ว
เหนื่อยเหนื่อยกายคนเสื้อลาย
เออไปทำอะไรไปทำอะไรนะ
โอ้ เอาจนสำเร็จอะ
เครื่องมือ
โอ้ยสงสารมันจน เอาจนสำเร็จนะอะ
ไอ้หญิงล้นจนอะ
ลุ้นจนแล้ว
ขวางหูขวางตาเหรอ
แล้วก็ตอนไอมาเสร็จไอตอนที่ถ่ายไม่ทัน ที่หนึ่ง
เก็บเก็บทุกอย่าง
อันนี้ผู้ใหญ่
เก็บ
ผู้ใหญ่คนใหม่
เก็บทุกอย่างมาชิด
อันนี้ผู้ช่วย
นะ
อ๋อผู้ช่วยเหรอนี่ผู้ช่วยเออ
นี่ นี่นะ
นี่ผู้ช่วย ผู้ใหญ่อยู่นู่น
เก็บทุกอย่างต้องชิด
ผู้ใหญ่มาตรวจงานหน่อยผู้ใหญ่
อ่านี่คือต้องชิด
ผู้ใหญ่บิ๊ก
เก็บเก็บทุกอย่างต้องชิด
ผู้ใหญ่บิ๊กมาตรวจงานหน่อย
ถ้าเก็บถ้าเก็บนี่กว้าง
อืม
รับไม่ได้ ถ้าเก็บนี่กว้างรับไม่ได้
ผู้ช่วย ผู้ช่วยบอกแล้วนะ
ไส้นะลูก
ผู้ช่วยบอกแล้วนะ
มันไส้มาก เฮ้ยเอ็งเอ็งไปดูไอ้ตรงโป่งแตกที่น่ะเขาปักหลักอะไร ขุดหลุมลึกจน
บอสแมนทางงานไม่เรียบร้อยเนี่ยคือฉันคิดว่าคุณเนี่ยส่งงานไม่เรียบร้อยก็คือเหมือนกันนะ คุณต้องเช็คงานให้เรียบร้อยคือการส่งมอบการงานเนี่ยคือต้องเรียบร้อยนะ
อืม
ถ้าไม่เชื่อต้องถ้าไม่เชื่อนะ
ต้องดีต้องดีต้องเนี้ยไหม
มาเลยมาดูเลยมาเลย มาเลยมาเลยถ้าไม่เชื่อมาดูมาอ่านั่นแหละอ่าเบิร์ดเซนเบิร์ดเซนเปิด
เร็วๆ เอา
อ๋อผมพูดเอ่อรอบหน้ารอบหน้ารอบหน้า
เอาไหมเอาไหม
ไหนดูไหนดูไหน
เฮ้ยเฮ้ยพาไปฝั่งนู้น พาไปฝั่งนู้น โอ้ยเจ็บจริงไม่ได้แสดง
เจ็บไหมน่ะ
ได้นะ
ได้เลือดไหม
ไม่ได้แสดงนะของแท้
รู้ไหนรู้ไหนจำได้ไหมรู้ไหน
เออ ของแท้
ไอ้ไอ้ไอ้น้องหมาไอ้น้องหมาตกรู
รู้ไหนรู้นี้
รู้ไหนไหมรู้ไหนไหม
นี่
เก็บเก็บมันห่างเกิน
ไอ้น้องหมาตกรู
เออ
นี่นี่รู้นี่
นี่ไอ้ทวนก็ตกรูนู้น
เจ๊หญิงก็ตกหน้าบ้าน ไอ้คนถ่ายก็ตกหน้าบ้าน
เนี่ยรูผมยังใหญ่จะตก
เออ
เออ
บตกำลังจะไปตรวจงานนะคะ
เออหาแต่งาน
หน้าบ้านว่าวันนี้ช่างทำได้สุดยอดไหม
งานหาหาแต่เรื่อง
เอาหน้าที่ของสัมภเวสี
เรามาดูกัน ตอนนั้น
ตรวจงานตรวจความเรียบร้อย
ตรวจความเรียบร้อยว่าเป็นไงบ้างวันนี้
ลองระบายน้ำ
สวยมาก เนียนกว่าหน้าพี่อีกอะ
นั่นแล้ว
ฉาบเรียบกับผนังบ้านอีกในบ้าน
เออ
เนี่ย
คิดดูดิ สวยมากอะ
โอ้โหนี่เขาทำสวยว่ะ
เขาทำสวยสุดอะ
นี่เหมือนเหมือนแบบนวัตกรรมพวกปี
นี่อีกต้องต้องให้ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกแกแหละว่าให้。